โรงเรียนวัดวงวารี สถาบันนี้ศิษย์ยังจดจำ เรียนดีมีวินัยฝ่ายคุณธรรม นำชุมชนเน้นผลการพัฒนา
โรงเรียนวัดวงษ์วารี ตั้งอยู่ที่ หมู่ 7 ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวิมลมาศ ชำนิกล้า โดยเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 105 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มใส ไหว้สวย ช่วยเหลือ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดวงษ์วารี เป็นโรงเรียนดี มีคุณภาพระดับตำบล มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความเป็นเลิศทั้งวิชาการ ตามมาตรฐานสากล ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน เน้นผลการพัฒนา การติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา โรงเรียนวัดวงษ์วารี ได้ดำเนินงานในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ โดยได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง กำหนดนโยบายให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย มีการคัดกรองวัดไข้นักเรียน บุคลากร ผู้ปกครองก่อนเข้าสู่สถานศึกษา มีระบบป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม โดยดำเนินการตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม โดยมีรั้วโรงเรียนและมีวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันภัย และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ การป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคามในโรงเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานป้องกันปัญหายาเสพติด ดำเนินการประเมินความเสี่ยง และกำกับติดตามประเมินผล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกภาคเรียน และได้รับความร่วมมือจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่ 2 ด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สนับสนุนผู้เรียนทุกวัยให้ได้รับการศึกษา เพื่อให้มีพัฒนาการทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา และมีระเบียบวินัยที่ดีสมวัย ผ่านองค์ความรู้และประสบการณ์ของผู้เรียน และได้รับความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท้องถิ่น ในการให้ความรู้ และตรวจสุขภาพของผู้เรียนอยู่เสมอ และจัดการเรียนรู้หรือโครงการที่ช่วยให้ผู้เรียน ได้พัฒนาครอบคลุมทุกด้านอย่างเหมาะสมตามวัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการที่มีคุณภาพ สามารถอ่าน เขียน คิดวิเคราะห์ได้อย่างเหมาะสมตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด ส่งเสริมการจัดการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำ โดยได้จัดโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพ เพื่อการมีงานทำในแต่ละระดับชั้น ได้แก่ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 โครงการฝอฝามหาสนุก ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โครงการวุ้นในเปลือกไข่แฟนซี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงการไข่เค็มหมักเกลือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงการขนมไทยใจฟู ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงการเห็ดออมสุข ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงการกระถางสร้างอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงการส่งเสริมอาชีพการทำดอกไม้จันทน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงการสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติก และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมแนะแนวอาชีพ ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ทำให้นักเรียนทุกคนมีเป้าหมายในการเรียน และการประกอบอาชีพในอนาคต มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ สู่ความเป็นเลิศ โดยได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และจากองค์ภายนอกอื่นๆ ได้แก่ การแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัล 11 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง และเข้าร่วมการแข่งขันวิชาการระดับนานาชาติ โรงเรียนได้พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม โดยประสานความร่วมมือจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ในการจัดหาทุนการศึกษา และจัดหาวัสดุอุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดทุนทรัพย์ และได้จัดทำแผนการพัฒนารายบุคคล หรือ IEP สำหรับเด็กพิการและด้อยโอกาส ให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณ มีทักษะพื้นฐานในการสร้างนวัตกรรม สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสมปลอดภัย พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทย มีสมรรถนะและทักษะทางคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรมตามวัยผู้เรียน ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และพัฒนาระบบการวัด ประเมินผลผู้เรียนทุกระดับตามสภาพจริง สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ โดยครูมีความรู้ ทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ และจิตวิญญาณความเป็นครู สามารถใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา ที่มีความหลากหลายตามบริบทสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนได้พัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีการแต่งตั้งคณะทำงาน การกำหนดแผนงาน และรูปแบบในการเรียนการสอน โดยขับเคลื่อนบนพื้นฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย มีการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา และมีการนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการศึกษาภายในโรงเรียน จากผู้อำนวยการโรงเรียนในทุกระดับชั้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่ ผลการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice วัดวงวารีปลอดภัย ใส่ใจด้วย 3 ป วัดวงวารี Safety School โรงเรียนได้จัดทำแผนการดำเนินความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยดำเนินการตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ การป้องกัน โดยดำเนินการเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา อุปสรรค หรือความไม่ปลอดภัย ต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยการสร้างมาตรการป้องกันจากปัจจัยเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยการประเมินปัจจัยเสี่ยงของสถานศึกษา การจัดทำแผนความปลอดภัยสถานศึกษา การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของสถานศึกษา ให้เหมาะสมปลอดภัย และการจัดระบบคัดกรองดูแลช่วยเหลือนักเรียน การปลูกฝัง โดยการเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ จิตสำนึก และเจตคติที่ดี และการเสริมสร้างประสบการณ์เพื่อให้เกิดทักษะในการป้องกันภัย ให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เกิดจิตสำนึก ความตระหนัก การรับรู้ และความเข้าใจด้านความปลอดภัยให้กับตนเองและผู้อื่น การปราบปราม ดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหา การช่วยเหลือ เยียวยา ฟื้นฟู แก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ประโยชน์ที่ได้รับ 1. โรงเรียนสามารถดำเนินงานตามแนววิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice 2. โรงเรียนมีการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ 3. โรงเรียนมีแผนความปลอดภัยตามบริบทของโรงเรียน 4. นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และประชาชนได้รับความคุ้มครองให้มีความปลอดภัย ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ 5. นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และประชาชน เกิดความตระหนักในการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา
โรงเรียนวัดวงษ์วารี ขอขอบคุณคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ที่ได้มาติดตามตรวจสอบประเมินผลในครั้งนี้
โรงเรียนวัดวงวารี สถาบันนิสิตยังจดจำ เรียนดีมีวินัยฝ่ายคุณธรรม นำชุมชนเน้นผลการพัฒนา มุ่งมั่นบากบั่นเพื่อเรียนรู้